ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับเกมดอทแล้วนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้นะเราก็จะไม่เกมดอกันได้ก็เราจะเกี่ยวไปเลยนะ <laughs> ก็ปกติก็แบบ มันไม่ค่อยชินอะลองบุกเดียวไปก่อนบุกเดียวอาจจะไกลง่ายไม่ค่อยชินเพราะเพื่อนคอยหารหัสอะไรให้ทีนี้เนี่ยนะสิแต่ประมาณ อาจจะหายากอะนะ อืม มันไม่น่าจะอยู่ในตู้นี้มั้ง อืมเอ็งขนาดนี้นะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรทำไมมีตู้เยอะจัง นี่ไม่มีอะไร ตุ้มเบ็ดทำนั้นมันหลบ นี่ เราเราจะรู้ว่าเราทานไปทางไหน มืดมาก การเล่นเบสได้หนึ่งคนผู้ชมจะไม่ผิดมันอาจจะมีอะไรบ้างก็ได้นะ ไม่มีอะไรเลย จนละ ร้านจนนะ มีตู้เยอะแบบนี้แปลกๆมันมีอะไรหรือเปล่า เราเราเราคิดว่ามันมีแต่ว่ามันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับผู้ชม จ้ะ ไอ้ ฉันเห็นหน้า นะ จะเอ๋ ความแปลกๆกัน มาเลย ตามจาก ชนะก็คงมั่งมองไม่เห็นอะไรละ ทุกคนไปตาย เจ๊สมาอะไรวะนะ มันมืดมากเลย เรื่องมันคือหลอนอยู่นะเจ้ารอเนี่ย มีเหรอ ขอเงินก่อนโอเคเอา เอาคนไปแล้วนี่หว่า ไม่มีอะไรเลย มากูจะแอบทำไมวะ เอ็งก็รอดไปได้ กูเห่าแล้วแม่กูกลัวเสียงเอ็ง เห่ากันเถอะขอร้อง แต่มันคือชัดเลยฝนตก ฝนตกแล้วข้างนอกเลยตอนนั้นมันไม่ตก ไม่มีอะไรเลยนะตุ้ม เออ เปิดมาสิบรอ thank you bro เอ็ดเด้อยายไปแล้วไปแช็คมาหนึ่งอัน ผู้ชม ห้าไปได้ด้วย ไม่มีอะไรเลยนะ อ้าวจะลืมไปจะไปอีกทางนี่หว่า <laughs> กดไก่นะ คือทางมันไม่ได้ซับซ้อนมาก มันค่อนข้างจะซับซ้อน ก็จะแอมบูชนะวันหลัง แอมบูชเนี่ยมันจะโผล่มาที่ มันจะโดนผีเตะออกจากตู้ เอ้ยมันเตะเราออกจากตู้ได้โปรด ฉันมีลูกมีพ่อแม่ จะมีพ่อแม่ เตะเราออกจากตู้ไปเองเตะเราออกนอกโลก มาอะไรวะวะน่ะ ตาเพียบ อันนี้ลูกตา หลอกเรา มันก็มาขึ้นหยอกเรา กี้มาดิ ยังไม่ลง อ๋อมันมีอะไรนอกจะมีอะไร ตามเยอะแท้นี่ มันคืออะไร ทางนี้อีกแล้ว มันคืออะไร กูไม่รอดด่านนี้มาบ่อยละ ชิบหายแล้วแหละ ชิบหายแล้ว หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วแหละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูไม่เคยรอดจากด่านนี้เลยชิบหายแล้ว ไม่กูมาพิจารไอสัตว์ไอสัตว์ไอ <sighs> มองดูทาง ทั้งสองดีๆก่อนที่คุณจะไปต่อโอ้ย กูเติม Robux ได้ไหม ฮะ กูจะเสีย Robux กูไม่เอาดีกว่า ไปเริ่มเล่นใหม่ดีกว่า ตัวถึงประตูที่สามสิบเจ็ดทุกรอดไหมรอดมาถึงประตูที่สามสิบเจ็ด ก่อนที่เองจะตายเพราะซีก ซีกสควิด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 ไม่ใช่คุณก็หลายคนเข้าใจว่าซีกคือสควิด หรือว่าไอ้เจ้าตัวนั้นนะเขาเรียกว่าอะไร ได้ รอบรอบ มาเองเบคอนเนี่ยเราจะนำทีมนะโอเคไหม จะนำทีมที่เป็นหัวหน้าทีมที่แย่ที่สุดในโลกนะ เองมาดูกันว่าหัวหน้าทีมจะได้แค่ไหน หัวหน้าทีมแย่มาก หัวหน้าทีมจะแบบ เดินไปเดินไปแล้วรอให้ลูกน้องเอากุญแจมาเปิดแล้วหัวหน้าทีมก็ตายด่านซิกใช่ไหมจำได้เลย เติมปั๊มเติมบัมปั๊มปั๊มบัมปั๊มบัมไม่ไม่มีตังเท่าไหร่เลยนะ มานั่งกันกัน ตัวตึง ตัวตึงแล้วน่ะตัวตึงตัวตึงของโดล่า ตัวตึง อายุวสีปะริบริสอินโดนีเซียสี เอ็งไม่ดูลิ้นชัดก่อนเอ็งจะรีบไปไหน ไอ้ห่า เอ็งก็เอาชีวิตรอดไม่ได้เอ็งจะรีบวิ่งไปไหน กูดูลิ้นชัดก่อน เอ็งได้เทียนมาแล้วเหรอ ไม่มีอะไรดู ไม่ดูหลบนะ มันก็จะไปอย่างเดียวเลยหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมเป็นตอนน่ะ เอ็งมันเอ็งจะไปอย่างเดียวเอ็งไม่ได้ เอ็งเทียนแล้วก็ดูหน่อยนะไอ้ลูกน้องมันนี่แหละ มันจะไปอย่างเดียวเอ็งจะไปอย่างเดียวเอ็งจะเอ็งจะไปอย่างเดียวเดี๋ยวเอ็งก็แบบเอ็งดูมันเด้ รัดมาตายก่อน ตายก่อน รัดมากูตายก่อนเอ็งอย่าบอกเลย ไหนละ หัวหน้าที่แม่นอยากจะไปต่อ เอ็งก็จะตายแบบนี้แหละเอ็งอยากไปต่อเอ็งก็จะตาย ใช่ไหมอ่ะ เอ็งไปได้แล้วมาเอ็ง มารู้แล้ว ทำทุกอย่างเก่ง เก่งนะ มันเกือบตายเพราะมองมันเนี่ยมองตาฉันสิ เจอละ ไม่รู้เมื่อกี้มันมีเทียนไขเลย มาเราก็มองไม่เห็นอะไรเลย ผู้หญิง เอ็งเดินมาหน่อย มันไม่เดินมาหรอวะ มันเป็น มาเร็ว มาสักวัน ไม่ดี มา ป่าแล้วจะเข้าเตียงไหมไม่ใช่ดิ กดผิดกดผิดเพื่อน อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะแต่ว่า มันเปิดมันเปิดทุกคนแบบตกใจมากเลย มาตายแล้วนะ จะจะวายตาย มันจะแอบใต้เตียงทำไม ก็รีบไป ไปละ ไปละ ออกมาไปละ ไม่ใช่ตัวนี้หรอกไม่ใช่ไอซีไอซีมันยังไม่มามันจะมาตอนหนักสับสินะ มันทำได้แย่ที่สุด ยี่สิบไป เอ็งวิ่งมาไวๆหน่อยดิ เอ็งมัวแต่ไปแอบซ่อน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 อะไรพวกนี้ มันรีบนะเนี่ย ไหน ยี่สิบสอง เอ็งไปเอ็งตายนะ เอ็งไปเอ็งตายทางนี้ ชิบหายเลย มึง มึงทิ้งกูลำพัง มึงทิ้งกูลำพังอีก เฮ้ย โดนทิ้ง ทิ้งตามลำพังโดยเจ้าสควิตสองตัวสุดยอดเลย มากไม่ได้กระเทียมกินอะไรเลย ปวดหัวตาย เอ็งทิ้งอ่ะเอ็งทิ้งทำไมแบบนี้ จะฆ่าเอ็งทิ้งมากเลยนะ ซึ่งมันเป็นคนแบบนี้เองก็ดีกว่าหน่อยนะ มันธรรมดามากนะ จนตายสักด่านนั้นแหละ ปิดเสียงก่อนเสียงมันโคตรน่ากลัวเลย ตอนนี้ไม่มีอ่ะ ยังไม่มีละ มา การเดาทางเนี่ยมันก็เป็นงานที่ มันจะค่อนข้างที่จะยากเนี่ยนะเพราะมึงเดาทางไม่ติดลิฟต์แล้วมันจะโดนไอ้สีไล่ฆ่ามึง กูเกลียดด่านที่มันแบบ ผ่านมาเนี่ยมันมืดๆเลยนะ เพื่อนยังทำไม่ได้ยังกระจอก ยาวิตามินซี โอกาสที่มันจะโผล่เป็นยาวิตามินซีก็ค่อนข้างที่จะยากเลยนะ เราก็เล่นดอมานานแล้วแหละแต่ว่าเราก็เปลี่ยนรหัสใหม่ มันมืด แต่มันมีเตาไฟมันก็สว่าง จะเปิดปิดเล่นทำไมวะเนี่ย คุณจะเปิดปิดเล่นทำไมปิดเปิดนี่เออนั่นแหละ ไม่มีมา ไม่มีเสียงมาจังสเก็ต ผมว่าคงจะไม่มีผีข้างหลังมันจำสแกร์ตัวนะ ยังไอ้เจ้าแอมบูชเนี่ยมันไม่ไฟไม่กระพริบเราต้องฟันจากเสียงเอานะ เกือบไม่รอด มันจะมาประตูที่สี่สิบบานเดียว ไอ้แผ่นเจ้าตัวนั้นไม่ได้เออเจอกับวิฟิกเกอร์มันมาโคตรจะยากเลยช่วงปีเสียงนั้นเขาเสียงมันกลัว มันกลัวเสียงของรุ่นมากเลย ขอ ขอเออน้ำยา เกลียด กูเกลียดด่านนี้ เกลียดด่านนี้กูเผาเกอร์ทิ้งเลยเกลียดด่านนี้มาก ชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายแล้วไปตัวเองรอได้รอได้รอได้รอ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  รอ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  รอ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  รอรอรอ รอ ลังยังไงมันก็ไม่รอดสักทีอ่ะ โอ้ได้กำหมัดสักทีหน้า หน้ากำหมัดสักทีหน้ากำหมัดอัดสีหน้าคน เริ่มเล่นกัน ไปเล่นแล้วนะจ้าเบียบนี่เนาะ เสียงที่ดัง มาหลวง ตอนรับยินดี จุดสี่ แล้วรีบเช้ามากเลย มาแล้วเพื่อนกูอ่ะ กูซื้อเลย เออก็กราบขออภัยทุกคนผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมไม่ได้มา ก็เดี๋ยวคลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาเล่นต่อนะเพราะว่าวันก็ไปฝึกก่อนนะว่าอีซีมันจะพังไหมมันยากมากนะแต่ก็ขอบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย